สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับครูน้ำเช่นเดิม ในรายวิชาภาษาไทยชั้นอนุบาลสามค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ คุณครูน้ำก็จะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำผสมสระไอไม้ม้วน แล้วก็คำผสมสระไอไม้มลายนะคะอ่ะเราไปดูกันเลยค่ะ อ่าสระไอไม้ไม้ม้วนนะคะ แล้วก็สระไอไม้มลาย ตามที่เด็กๆเคยท่องกันที่โรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็สระไอไม้มลาย ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะต่อไปเด็กๆมาดูใบงานของตัวเองได้เลยนะคะ อ่ะใบงานนะคะ วิชาภาษาไทย วันที่ สิบห้า เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใบงานของเด็กๆก็จะเปิดมาเจอหน้านี้พอดีนะคะ อ่าใบงานของเด็กๆมีอยู่ด้วยกันสองตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งก็คืออยู่ด้านบนนะคะ ตอนที่หนึ่งให้ขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องอ่ะก็จะมีคำประสมสระไอไม้ม้วน และก็คำประสมสระไอไม้มลายนะคะ ให้เด็กๆได้ขีดคำใต้คำที่ถูกต้องนะคะ อ่ะต่อไปในตัวอย่างตอนที่สองอ่ะตัวอย่างตอนที่สองก็เป็นการดูภาพแล้วเด็กๆก็เติมคำที่ประสมสระไอไม้ม้วน และก็คำที่ผสมสระไอไม้มลายนะคะ ลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ อ่ะเด็กๆเปิดเจอใบงานหรือยังคะ อ่ะใบงานจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลย อ่ะถ้าเด็กๆเปิดเจอแล้วนะคะอ่าในตอนที่หนึ่งคุณครูน้ำก็จะพาเด็กๆขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องนะคะ ว่าคำไหนเขียนถูกต้องนะคะอ่ะเราไปดูวิธีการทำใบงานในตอนที่หนึ่งกันเลยค่ะ อ่ะตัวอย่างการทำใบงานในตอนที่หนึ่งนะคะ ขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องอ่าคำที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างคำว่าทำไม ทออำทำ มอไอไม อ่านว่าทำไม อ่า ฝั่งนี้ก็อ่าอ่านเหมือนกันนะคะคำว่าทำไมเหมือนกัน แต่คำว่าไมจะเป็นผสมสระไอไม้มลายนะคะ กับสระไอไม้ม้วน คำที่ถูกต้องก็คือคำว่าทำไมที่ผสมสระไอไม้มลายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สองเด็กๆอ่านตามครูน้ำนะคะ ลำไย อ่า อ่าลำไยนะคะ ลออำลำ ยอไอไย อ่านว่าลำไย อ่า ฝั่งซ้ายมือคำว่าใยจะประสมสระไอไม้มลาย ฝั่งขวามือคำว่าใยจะผสมสระไอไม้ม้วน คำว่าลำไยที่เขียนถูกต้องนะคะ ก็คือเป็นคำประสมสระไอไม้มลายนั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆก็ขีดเส้นใต้ตามคุณครูน้ำเลยนะคะ อ่าต่อไปคำว่า ไม้ไผ่นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นไม้ไผ่เหมือนกันนะคะ มอไอไม้ไม้ไม่โทไม้ ผอไอไผไผไม่เอกไผ่ อ่านว่าไม้ไผ่ อ่าไม้ไผ่อ่าคำว่าไผ่ฝั่งขวาไอฝั่งซ้ายมือจะประสมสระไอไม้มลายนะคะ แต่ว่าฝั่งขวามือจะประสมสระไอไม้ม้วน คำว่าไม้ไผ่อ่าครับเขียนถูกต้องก็คือประสมสระไอไม้มลายนะคะ อ่าเด็กๆขีดเส้นใต้เลยค่ะ อ่าถูกต้องนะคะ ต่อไปคำว่าไข่ไก่ ขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่ กอไอไก่ไก่ไม่เอกไก่ อ่านว่าไข่ไก่ อ่าไข่ไก่ก็เหมือนกันนะคะ ตรงคำว่าไข่อ่าตรงคำว่าไข่ ฝั่งซ้ายมือจะประสม สระไอไม้มลาย แต่ฝั่งขวามือคำว่าไข่จะประสมสระไอไม้ม้วนนั่นเองค่ะ แต่คำว่าไข่ไก่ที่เขียนถูกต้องนะคะ ประสมสระไอไม้มลายทั้งหมดนะคะ อ่า เด็กๆขีดตามคุณครูน้ำเลยนะคะ ต่อมาคำว่าใฝ่ใจนะคะ อ่าใฝ่ใจ อ่าฟอไอไฝไฟไม่เอกไฟ จอไอใจ อ่านว่าใฝ่ใจนะคะ อ่าคำว่าใฝ่นะคะอ่าฝั่งซ้ายมือจะผสมสระไอไม้ม้วน คำว่าใฝ่ฝั่งขวามือจะประสมสระไอไม้มลาย อ่ะคำที่ถูกต้องนะคะคำว่าใฝ่ใจก็คือประสมสระไอไม้มลายนั่นเองค่ะ อ่ะต่อมานะคะเด็กๆอ่ามาดูคำที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะสออาสะพอไอไพไพไม่โทไพ อ่านว่าสะไพนะคะ อ่าคำว่าไพนะคะอ่าฝั่งซ้ายมือจะผสมสระไอไม้ม้วนฝั่งซ้ายมือนะคะฝั่งขวามือคำว่าไพจะผสมสระไอไม้มลายนะคะคำว่าสะไพที่เขียนถูกต้องก็ประสมสระไอไม้ม้วนนั่นเองค่ะ อ่าต่อมานะคะคำว่า ไร่กาไอ้ไม่ใช่คำว่าไล่ไร่มันจะมีไร่กากับไล่กานะคะอ่า คำแรกอ่าไร่กานะคะคำคำฝั่งที่อยู่ฝั่งขวามือก็จะเป็นไล่กานะคะอ่าไล่กาในที่นี้ก็คือการแสดงอาการก็คือไล่ไล่กาไปไกลๆเหมือนไล่ไก่ไล่อะไรอย่างนี้นะคะอ่าเราจะใช้คำว่าไล่ที่ไม่ใช่รอเรือนะคะจะเป็นลอลิงนั่นเองค่ะลอไอไลไลไม่เอกไล่กออากาอ่านว่าไล่กานะคะคำที่ถูกต้องก็คืออ่าคำว่าไล่ลอลิงนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปคำว่า ไร่นานะคะอ่าไร่นานะคะ รอไอไรไรไม่เอกไร่นออานาอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นลอลิงรอไอไลไลไม่เอกไล่นออานาอ่านว่าไร่นา ไร่นาในที่นี้นะคะก็คือไร่นาของเรานะคะอ่าคำที่ถูกต้องคำว่าไร่นานะคะประสมสระไอไม้มลายแต่ว่าพยัญชนะที่นำมาประสมก็จะเป็นรอเรือนั่นเองนะคะคำว่าไร่นาค่ะ ต่อไป คำว่าใส่ห่อนะคะสอไอใสใสไม่เอกใส่ หออหอหอไม่เอกหออ่านว่าใส่ห่ออ่าใส่ห่อนะคะฝั่งซ้ายก็เขียนคำว่าใส่ห่อคำว่าใส่ฝั่งซ้ายมือจะผสมสระไอไม้ม้วนฝั่งขวามือคำว่าใส่จะผสมสระไอไม้มลายนะคะ อ่าคำว่าใส่ห่อที่เขียนถูกต้องนะคะก็คือประสมสระไอไม้ม้วนนั่นเองค่ะ อ่าเก่งมากนะคะเด็กๆอ่าต่อไปข้อสุดท้ายนะคะคำว่าใช้ได้นะคะ ใช้ได้ชอไอชัยชัยไม่โทใช้ดอไอใดใดไม่โทได้อ่านว่าใช้ได้นะคะอ่าคำว่าใช้อ่าฝั่งขวามือเอ้ยฝั่งซ้ายมือ จะประสมสระไอไม้ม้วนนะคะแต่ฝั่งขวามือคำว่าใช้จะประสมสระไอไม้มลาย คำว่าใช้ได้อ่ะคำที่เขียนถูกต้องนะคะก็คือคำที่ประสมสระไอไม้ม้วนนั่นเองค่ะ อ่า ตัวอย่างการทำใบงานในตอนที่หนึ่งนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะอ่า ทำไม ลำไย ไม้ไผ่ ไข่ไก่ ใฝ่ใจ สะไพ้ ไล่กา ไร่นา ใส่ห่อใช้ได้อ่ะเด็กๆทันไหมคะ อ่ะทันนะคะ อ่ะ ตอนที่หนึ่งในการทำใบงานนะคะทันอยู่เนาะ อ่ะถ้าทันแล้วคุณครูน้ำจะพาเด็กๆไปฝึกทำใบงานในตอนที่สองกันเลยค่ะ อ่ะตัวอย่างการทำใบงานในตอนที่สองนะคะ เด็กๆอ่ะก็จะดูภาพ ก็จะให้เด็กๆดูภาพฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็เติมคำที่ประสมสระไอไม้มลาย และก็สระไอไม้ ม้วนหรือเปล่า นี่แหละที่เราเรียนมาลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะอ่ะ อ่ะว่าแต่ละคำเราจะจะใช้สระไอไม้ม้วน หรือจะใช้สระไอไม้มลายนะคะ คุณครูน้ำก็จะพาเด็กๆดูภาพประกอบไปด้วยนะคะอ่าที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนั่นเองค่ะอ่าถ้าอยู่ในแบบฝึกหัดเด็กๆ ที่คุณครูไปแจกอยู่ที่บ้านนะคะ ภาพมันไม่ชัด เด็กๆก็สามารถดูภาพประกอบอ่าอยู่ในคลิปวิดีโอประกอบไปด้วยนะคะ อ่า เรามาดูภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่งก็คือ อ่าเป็นรูปไหใช่ไหมคะ แล้วก็มีไข่ไก่อยู่ในไห อ่าเขาให้คำมาในจุดจุดจุดมีจุดจุดจุดแล้วก็จุดจุดจุดอ่า เรารู้แล้วแหละว่าในอะไรเอ่ย ในไหใช่ไหมคะอ่ามันเพราะว่าอ่า ไอ้กลมๆเนี่ยมันมันเป็นรูปไหนะคะ ไอ้กลมๆเนี่ย อ่าในไห อ่าเด็กๆก็เขียนหอไอไหนะคะ อ่าคำว่าไหในที่นี้ก็จะผสมสระไอไม้มลายนะคะ ในไห มีอะไรเอ่ยลูก อยู่ในไหก็มีไข่ไก่ใช่ไหมคะ ไข่ไก่คุณครูน้ำก็บอกไปแล้วว่าเป็นสระไอไม้มลายทั้งคู่นะคะ ทั้งคำว่าไข่และก็คำว่าไก่นั่นเองค่ะ เด็กๆก็เติมลงไปเลยนะคะ ในไห มีไข่ ไก่นะคะอ่ะเขียนลงไปเลยค่ะ อ่ะเขียนลงไปเลยนะคะ อ่ะต่อมาเด็กๆมาดูรูปภาพที่สองนะคะอ่ะรูปภาพที่สองก็จะมีไก่กับมีไข่นะคะอ่าอยู่ในเล้าอ่ะต่อมาประโยค มาดู มาดูอะไรคะ มันมันมีสองอย่างใช่ไหมคะ มีทั้งไก่แล้วก็ไข่อยู่ในเล้าใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนว่ามาดู ไก่นะคะอ่าช่องแรก กับอะไรเอ่ย ไก่แล้วก็กับไข่ในเล้า นะคะ อ่าเด็กๆก็เติมคำว่ามาดูไก่อ่าเพราะว่ามันมีไก่แล้วก็กับไข่อ่าเด็กๆก็เขียนคำว่าไข่ลงไปนะคะ เพราะว่ามันก็มีไข่เหมือนกัน มาดูไก่กับไข่ในเล้านะคะ อ่าเด็กๆเขียนลงไปเลยค่ะ อ่ะต่อมานะคะ รูปภาพที่สามนะคะอ่ะเด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้เป็นรูปแพนะคะอ่ะแพ อ่ะแพเราไม่รู้แหละว่าแพมันทำด้วยอะไรนะคะอ่ะเด็กๆมาอ่านประโยคดูซิ เราใช้จุดจุดจุดทำแพ อ่ะเราใช้อะไรเอ่ยทำแพ ใช้อะไรคะ ใช้อะไรลูก ใช้ไม้ไผ่ใช่ไหมคะอ่ะถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย เราใช้ไม้ไผ่นะคะ คำว่าไม้ก็ผสมสระไอไม้มลาย และก็คำว่าไผ่ก็ผสมสระไอไม้มลายนั่นเองค่ะ ที่คุณครูน้ำเคยบอกไปแล้วข้างต้นนะคะ อ่ะเด็กๆก็เขียนคำว่าไม้ อ่ะไม้ แล้วก็ไผ่ลงไปนะคะ เราใช้ไม้ไผ่ทำแพ นะคะ อ่ะเขียนลงไปในใบงานตัวเองเลยค่ะ อ่ะต่อมานะคะ รูปที่สี่ก็จะเป็นคุณตากำลังอะไรคะ ตีหรือไล่กาคะ ถ้าเป็นตีมันก็จะไม่ใช่สระไอไม้ม้วนแล้วก็สระไอไม้มลายใช่ไหมคะ เราก็ไม่สามารถเติมลงไปได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นคุณกาไล่ไอคุณตาไล่กาแน่นอนเลยค่ะ อ่ะเรามาดูซิประโยค ตาจุดจุดจุดกาไป เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคำว่าตาไล่กาไปใช่ไหมคะอ่ะคำว่าไล่ในที่นี้ก็จะผสมสระไอไม้มลายและก็ลอลิงนั่นเองค่ะ อ่ะ ลอไอไลไลไม่เอกไล่นะคะ ถ้าเราผสมอ่ารอเรือมันจะเป็นไร่นานะคะ อ่ะเรามาดูภาพสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นเป็นหลอดไฟใช่ไหมเอ่ย อ่ะหลอดไฟมันต้องเกี่ยวกับไฟฟ้าหรืออะไรสักอย่างแน่นอนเลย อ่ะทีนี้เด็กๆมาดูประโยคนะคะ ทำไมที่ไร่ไม่มีจุดจุดจุดฟ้า ทำไมที่ไร่ไม่มีจุดจุดจุดฟ้า อ่ะเรามาดูภาพฝั่งซ้ายมือแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรเอ่ย ไม่มีท้องฟ้าก็จะไม่ใช่สระไอไม้มลายนะคะ หรือสระไอไม้ม้วน อ่ะเราก็จะต้องเติมว่าทำไมที่ไร่ไม่มีไฟฟ้านะคะ เราจะเติมคำว่าไฟลงไปนั่นเองค่ะ อ่า for I ไฟนะคะ ก็จะเป็นสระไอไม้มลายนะคะ อ่า อ่าประโยคที่หนึ่ง ในไหมีไข่ไก่ อ่ะก็ภาพที่หนึ่งนะคะ ต่อไปภาพที่สองอ่ะ มาดูไก่กับไข่ในเล้านะคะอ่ะตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปภาพที่สามอ่ะรูปแพนะคะ เราใช้ไม้ไผ่ทำแพ อ่ะ อ่าถูกต้องนะคะ ต่อไป รูปที่สี่ ตาไล่กาไป คุณตากำลังไล่กานะคะ รูปสุดท้ายนะคะ รูปที่ห้า อ่าเป็นรูปหลอดไฟฟ้านั่นเองนะคะ ทำไมที่ไร่ไม่มีไฟฟ้าอ่าเติมแบบนี้เลยนะคะ เติมเหมือนคุณครูน้ำพาเติมเลยนะคะ อ่า มีนักเรียนคนไหนไม่ทันไหมคะลูกอ่า อ่าถ้าไม่ทันคุณครูน้ำก็ให้เวลาเติมลงไปในช่องว่างอยู่นะคะ อ่าเด็กๆทำใบงานของตัวเองเลยนะคะลูก อ่าเขียนตามคุณครูน้ำเลยนะคะ ที่คุณครูน้ำอธิบายไปข้างต้นแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำก็ขอจบการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นอนุบาลสามไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ